มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ผลชันสูตรเนื้อเยื่อดาราสาวแตงโมนิดา จากหน่วยงานอื่นออกแล้วครับ ระบุบาดแผลที่ต้นขาไม่ใช่สาเหตุทำให้เสียชีวิต ไม่ตัดโดนเส้นเลือดครับ ความคืบหน้าการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ซึ่งยังคงเป็นปริศนาหลายประเด็น โดยก่อนหน้านี้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ได้ชันสูตรร่างของแตงโมนิดา และทราบผลแล้ว แต่ก็ได้ประสานสถาบันนิติเวชหน่วยงานอื่น ซึ่งเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์อีก2แห่ง ตรวจพิสูจน์เนื้อเยื่อบาดแผลบนร่างกายของแตงโมครับ ล่าสุดมีรายงานว่าสถาบันนิติเวชแห่งหนึ่ง ที่ตรวจเนื้อเยื่อโดยใช้อุปกรณ์เฉพาะทางเทคนิค ตรวจสภาพเนื้อเยื่อพบว่าสภาพเนื้อเยื่อจากบาดแผลที่ต้นขาขวาด้านในซึ่งเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ พบว่าบาดแผลนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุให้แตงโมเสียชีวิตครับ และเป็นบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิต จากการตรวจสภาพบาดแผลมีเลือดออกที่ขอบแผล สภาพบาดแผลไม่ตัดกับเส้นเลือด จึงไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตครับ แต่สาเหตุของการเสียชีวิตนั้น ก่อนหน้านี้มีการแถลงและชี้แจงกับสื่อมวลชนแล้วว่า เกิดจากการขาดอากาศหายใจเพราะจมน้ำครับสำหรับการผ่าชันสูตรรอบ2นั้น หากมีการประสานเรื่องเอกสารแล้วเสร็จ และหากพร้อมในการเคลื่อนย้ายร่าง ก็สามารถดำเนินการได้ทันทีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ